Lottobanban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมี แนวทางฮานอยหลักแล้วก็ฮานอยพิเศษนะคะวันที่ยี่สิบห้าเมษายนมาฝากกันนะก่อนอื่นเรามาดูวันที่ยี่สิบสี่กันก่อนนะทุกคนนะก็ ไม่ค่อยปังเท่าไหร่แต่ว่าในตารางมีศูนย์ห้านะทุกคนนะฮานอยหลักของเราก็คือ ประจำของเราที่เคยออกที่เขาพักไปนานนะคะจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะและเลขที่ผลของเมื่อวานก็คือเลขที่ออกก็คือห้าห้าศูนย์สามเจ็ดนะทุกคนห้าศูนย์ทุกคน แตกอยู่นะคะแตกตารางนะคะ แตกตรงนี้นะทุกคนนะคะ ส่วน เจ็ดหกหกสองแปดนะคะจะเป็นรอบที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะแล้วต้นบ้านบอกว่าเด่นเก้าหกนะคะตัวนี้ได้เด่นไปนะคะตัวนี้ได้ตารางไปนะทุกคนไม่เป็นไรเนาะทุกคนก็มาว่ากันใหม่นะคะแนวทางนะดูกันต่อไปนะคะมาลุ้นกันต่อไปนะช่วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยทุกคนแล้วต้นบ้านก็พยายามแล้วนะคะมันเป็นสถิติใหม่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะจับตรงไหนมาตรงไหนนะคะก็ว่ากันไปนะคะ คือเราต้นบ้านทำแค่สองแนวทางนี้ถ้าใครเอาไปปรับใช้อย่างอื่นก็น่าจะได้นะคือเราต้นบ้านยึดตามเว็บหลักนะคะว่าเขามีแค่สองรอบก็คือจะมีแค่ฮานอยหลักแล้วก็ฮานอยพิเศษสำหรับเว็บอื่นที่ไม่ใช่เว็บหลักก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเราต้นบ้านขอยึดแค่สอง สองตัวนี้เพื่อไม่งงอะไรอย่างนี้เนาะนะคะยึดแค่สองรอบนี้นะคะ อย่างหวยอื่นหวยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำนะคะก็จะทำเป็นหลักๆก็จะเป็นตรงนี้นะคะหลักและพิเศษต้นบ้านเรียกตามนี้เลยนะคะเรียกตามเวลานี้เลยนะ สิบเจ็ดจุดสิบห้า กับ สิบแปดจุดสิบห้า นะคะมีแค่สองตัวนะคะ อ่ะ อันนี้ไม่เอาเขียนผิดทุกคนอ่ะนะคะ นี่นะคะก็เขียนเวลากำกับให้เลยนะคะเดี๋ยวจะไม่งงกันว่าเอ๊ะฮานอยอะไรนะคะก็เป็นฮานอย สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีกับ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะก็มาดูกันนะคะมาดูตารางกันวันนี้นะคะตารางวันนี้เราต้นบ้านมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็น แปด สามห้า ทุกคนนะคะแล้วก็ เก้าศูนย์ สี่นะคะแปดสามห้าเก้าศูนย์สี่เรามาเจาะกันนะคะ ตัวเจาะนะแล้วต้นมันก็ได้เป็นแปดเก้านะคะ แปดศูนย์ แปดสี่ นะคะตัวเจาะนะ สามเก้า จะมีตัวกันให้ด้วยนะคะ สามศูนย์ สามสี่ ห้าเก้า นะคะ ห้าศูนย์ ห้าสี่ นะสำหรับตัวเจาะหลักๆนะคะก็จะมีเก้าชุดนะสำหรับตัวเด่นเดี๋ยวตัวเด่นไปก่อนละกันนะคะ ตัวเด่นนะคะก็จะได้เป็นเก้ากับสามทุกคนนะคะเด่นนะคะ เด่นเก้า กับสามในวันพรุ่งนี้นะพิจารณาดูนะคะก็ไม่ต้องเชื่อ Lottobanban มากนะคะก็เอาไปเขียนเป็นสถิติก่อนว่า ประมาณนี้นะคะจะเข้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเดินไหมคะวันพรุ่งนี้เนาะทุกคนนะคะเข้าไม่เข้ายังไงมาลุ้นกันต่อค่ะ ตัวเด่นก็จะได้ตามนี้เรามาลองขีดตัวเด่นกันก่อนทุกคนนะคะ ตัวเด่นก็จะได้เป็นชุดเก้าก็จะมีแปดเก้านะทุกคนสามเก้า ห้าเก้านะคะ หลักสามก็จะมีสามศูนย์ สามสี่นะคะสามศูนย์ สามสี่นะ ขีดสีให้มันเห็นชัดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวตัวกัน มาดูกัน ตัวกัน ตัวกันเนี่ยเราต้นบ้านขอกันเป็นชุดหกเก้าให้แล้วกันนะคะก็จะได้เป็นแปดหก สามหก ห้าหกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุดชุดเอ่อปกตินะคะเจาะเน้นปกตินะคะส่วนนี้จะเป็นตัวกันนะคะ พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อทุกคนมาลุ้นกันว่าแนวทางของเรามันจะเป็นประมาณไหนนะคะจะมาไม่มายังไงเราก็มาลุ้นกันต่อเนาะนะคะยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆนะทุกคนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ต้นบ้านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ